สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ตามเคยเก็บเพชรยนต์ วันนี้ผมก็มี รถกระบะมานำเสนออีกเช่นเคย เป็นแบรนด์ที่ผมรีวิวอยู่เป็นประจำนะครับ เป็นตัว Toyota revo นะครับ ในตัวนี้ก็จะเป็นตัว revo 2.8G ครับ เป็นตัวขับ 4 นะครับ เป็นรถปี 2017 ก่อนอื่นเราก็จะไปดูในส่วนของ รอบๆคันของรถคันนี้เหมือนเคยนะครับ ให้ดูในส่วนของสีของฝากระโปรงนะครับ ไล่ไปเลยนะครับ รอบๆข้างคันครับ ในส่วนของด้านซ้ายของตัวรถนะครับ ให้ดูสีรอบๆก่อนนะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับ ก็จะเป็นเดิมๆจากโรงงานครับ เป็นโครเมียม นะครับ ในส่วนของไฟนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ โดยมีเส้น daylight อยู่ด้านบนนะครับ มาพร้อมกับด้านตอนนี้ก็จะเป็นด้านไฟเลี้ยวนะครับ ต่อไปแล้วก็จะมาดูในส่วนของ ไฟตัดหมอกนะครับ เป็นไฟตัดหมอกคู่ล่างนะครับ มีฝาครอบก็จะเป็นสีดำๆนะครับ ในส่วนของล้อนะครับ ตัวนี้ก็จะได้มาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์นะครับ ซึ่งสเปคของยางก็จะเป็น 265 65 R17 ครับ เป็นแม็กเดิมๆเลยนะครับ จากโรงงานตัว 17 นิ้วนะครับ มีรอยนิดนึงตรงนี้ นะครับ ตามการใช้งานนะครับ ต่อไปก็จะไปดูสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์โครเมียม แล้วก็มีเป็นตัวเครื่อง 2.8 นะครับ ตรงนี้ด้วย ในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ กระจกมองข้าง ก็จะเป็นด้านบนก็จะเป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นพลาสติกสีดำ ในส่วนของประตูเปิดนะครับ ก็จะเป็น ด้านที่เปิดประตูนะครับ ก็จะเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวบันไดทางเหยียบขึ้นนะครับ เป็นตัวสีดำ เดิมๆจากโรงงานครับ นะครับ มือจับด้านหลังก็จะเป็นโครเมียมเช่นกันนะครับ ให้ดูยางด้านหลังนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลย ในส่วนของยางก็ยังลึกอยู่นะครับ ยางยังลึกอยู่ ยังใช้งานได้อยู่พอสมควรเลยครับ ด้านหลังก็จะมาพร้อมกับนะครับสัญลักษณ์ 4x4 นะครับ เป็นตัวขับ 4 ครับ ในส่วนของไฟท้ายก็จะเป็นดีไซน์ลักษณะนี้ครับของ Toyota ตัว 2.8G ตัวนี้นะครับเนี่ยครับมีสัญลักษณ์ตัว G อยู่ตรงนี้ ที่จับ ที่เปิดประตูด้านหลังนะครับ ตรงด้านหลังก็จะเป็น โครเมียมเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีไฟเบรกอยู่ด้านตรงนี้เป็นสีแดงครับ ต่อไปเราก็จะมาดูในส่วนของด้านในตัวรถนะครับ ด้านในห้องผู้โดยสารนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว พับกระจกแบบ ไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับ central lock รวมถึงที่แบบกระจกแบบไฟฟ้าแบบออโต้ทั้ง 4 บานนะครับโตโยต้าเขาจัดมาให้เต็มๆเลยครับทางด้านทั้ง 4 ด้านเลยนะครับ ของด้านผู้โดยสารเป็นออโต้หมด เป็นปุ่มแบบ start Engine Start นะครับ พวงมาลัยก็จะมาพร้อมเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ หน้าจอเป็นแบบมาตรวัดเรืองแสงนะครับ มีช่องแอร์อยู่ด้านบน รวมถึงดีไซน์ของหน้าจอก็จะประมาณนี้นะครับ แอร์ของเขาก็จะเป็น แอร์แบบดิจิตอลนะครับตัวนี้ รถคันนี้ก็เป็นเกียร์ manual นะครับ เกียร์เป็น manual 5 speed ครับให้6 speed ครับ ทางด้านผู้โดยสารก็จะมีที่วางขวดรวมถึง เป็นลำโพงนะครับ ซึ่ง จะเหมือนกับด้านคนขับนะครับ ตัวนี้ก็จะมี ลำโพงเช่นกันอีกหนึ่งดอกและที่วางขวดนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นการปรับโหมดในการขับขี่นะครับ มีอยู่ด้วยกัน3โหมดครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะวางแก้วน้ำได้อีกหนึ่ง หรือว่าขวดน้ำได้อีกหนึ่งที่นะครับ รวมถึงที่ใส่ของเล็กๆตรงนี้นะครับ ในส่วนของ คอนโซลด้านตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นที่ใส่ของได้เช่นกัน แล้วก็มี ปลั๊กไว้สำหรับ เสียบชาร์จแบตได้นะครับ ตรงนี้เป็นไฟ 220 โวลต์ครับ ในส่วนของเบาะนะครับ คันนี้ก็จะมาพร้อมกับเบาะหนังนะครับ สีเทาออกไปทางเฉดน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ซึ่งสวยๆแบบนี้ เบาะก็สามารถที่จะปรับได้ 6 ทิศทางนะครับ ตรงนี้นะครับ เดินหน้าถอยหลังขึ้นลงรวมถึงปรับ พนักพิงนะครับ อีกสองเส้นทางนะครับ ต่อไปแล้วก็จะมาดูในส่วนของด้านหลังของด้าน double cab นะครับ ตรงนี้ ก็จะมาพร้อมกับ ที่สามารถที่จะแขวนของตรงนี้ได้นะครับ รวมถึงตรงนี้อีกหนึ่งที่มาพร้อมกับช่องแอร์ตรงนี้นะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังเพื่อกระจาย ความเย็นได้ทั่วถึงภายในห้องโดยสารนะครับ นะครับด้านหลังก็จะใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับรถคันนี้รักษาดีมาก ตรงนี้ก็จะเป็นที่วาง ขวดน้ำแก้วน้ำรวมถึงพนักพิงแขนได้ด้วยนะครับ นี่นะครับสวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องดีเซล 2,800 ซีซีนะครับ ก็จะให้ดู ในส่วนของน็อตนะครับเป็นน็อตเดิมๆเลยไม่มีการขยับเขยื้อนเลยนะครับ ดูความสะอาดของเครื่องยนต์รอบๆกันนะครับ นี่ครับเครื่องใหญ่ๆแบบนี้เลยครับของ Toyota รวมถึงน็อตนะครับน็อตตรงนี้ก็ ไม่มีขยับเลยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเราก็มาดูในส่วนของทุกๆส่วนของรถคันนี้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น รอบๆคันรวมถึงภายในห้องโดยสารนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่สวยมากนะครับสำหรับปี 17 สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจตัว ลูกค้าหรือว่าพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจตัว Toyota Revo ตัวนี้เป็นตัว 2.8G ขับ 4 นะครับ เป็นรถปี 2017 รถวิ่งไปประมาณ 60,000 กว่ากิโลนิดๆเองนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 749,000 บาทครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ผมเลยนะครับ แก๊ป 0814765496 นะครับโทรมาสอบถามรายละเอียดได้หมดเลยนะครับได้ตลอดเลยนะครับ ว่าจะถามเรื่องการจัดไฟแนนซ์ หรือว่าการผ่อนหรือว่าอะไรรายละเอียดทุกอย่างนะครับโทรสอบถามผมได้เลยครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้ามาดูรถได้เหมือนกันนะครับที่โชว์รูมเพชรยนต์นะครับตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับเพื่อเพิ่มในการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับเมื่อเห็นรถจริงจะได้ ถูกใจมากยิ่งขึ้น สุดท้ายครับลูกค้าท่านใดอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าอยากให้ผมรีวิวในส่วนของส่วนใดของรถคันนี้เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมก็จะรีวิวให้เพิ่มเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิว Toyota Revo คันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่ให้ความสนใจครับสวัสดีครับ